ดีพี่น้อง
เฮ็ดที่ยังอยู่แสอยู่
พระอาจารย์
อ๋อนี่เป็นรถ
รถชุด นี่เป็นรถชุดจ้ะ
ไม่ใหญ่หรอกรถขนของหันนะ
ฮะ
รถอยู่ท่านสองคันนี่รถไหน
รถแอดมินแล่นจอดนี่ก็ได้แอดมินน่ะ เขา เขาเจาะเขานี่ได้บ่
เขาสิออกก่อน เขาจะออกก่อนดิ คนมาอยู่คนอยู่บ่หอดสอดแจงเลยค่ะแอดมิน
อ๋อ
แม่นค่ะ
มันไม่อยู่ออกได้บ่เนี่ย
เพิ่นก็ไปเซอร์เวย์งานหน้าก่อน
เขาจะไปงานหนาเขาจะไปงานนั่น งานก่อนค่ะ
มื้ออื่นเลยอยู่ใส่มื้ออื่น
มื้ออื่นอยู่ไสก็เบียโคราชบ่
โคราชนะโอ้ยบ่แมน
อยู่ไสแม่นโคราชบ่
ออกจากนี่วิ่งโคราช
หรือว่า ไสก็ แม่นอยู่ไสก็ล่ะ แม่นบ่พี่น้องแม่ติ่งเว้าถูกบ่โคราชอยู่ไส
สายไฟ
เอาไปหยัง
เออมันอีหยังนี่
มื้อวันที่สิบเก้า แม่นบ่
นะครับตอนนี้มาลง
โคราช
โกชัย
ใกล้อยู่นี่
แม่นมื้อวันที่สิบเก้าโคราชแม่นบ่
โคราชมาขอนแก่น
แม่น
แล้วก็ตะเอ็ดไปบ้านโนนสังตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
มาครับมาลงทะเบียนนะครับมาลงทะเบียนแล้วก็
ยี่สิบสองหนองเรือ
อันผู้เฮ็ดกับผู้หัวใจเฮ็ดกระถางใส่น้ำ
<laughs> เราปานนี้ยังบ่ทันได้มาอยู่ <laughs> บ่เข้าใจบ่เข้าใจว่าเลาไปไส แหมเพิ่นคือสิเปิดเพลงหมดมื้อแท้เนาะ
ลงทะเบียนทีมไทยนะครับ ลงทะเบียนที่สมัครไว้แล้วนะครับที่สมัครไว้แล้วผมก็จำชื่อทีมเขาไม่ได้ บางทีมอาจจะเขียนชื่อนะครับ
บรรยากาศ
ถ้าสมัครแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยจะได้รีบจับสลากแล้วก็รีบแข่งขันนะครับเพราะว่าสนามที่สองนะ ครับตอนนี้ ครั้งที่สองทาง
นี่เพิ่นก็ แข่งเปตอง
มีเกมกีฬาเกิดขึ้นคนละเกมกีฬาแล้วคนละเขาจึงจะเอาหกล้อเขาได้
เพิ่นแข่งเปตองพี่น้องพ่อหลีกเด้อพ่อ
อันไหนลูก
รถ
ลบบ่
ลบลบ
ลบลบลบ มาที่รถที่พ่อยุทธของแท้ได้ป่ะเนี่ย คุณหันรถที่พ่อว่า
ได้ได้อยู่พ่อได้ ได้ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้ไปนี่ต่อไปมา ตรงนี้เลย นั่นครับก็ยังรถหน่อยแหละ ต้องวักต้องวัก ไม่มือเศร้าเลยจีเนี่ย
งาน เป็นจั่งใดบ่ได้เสียเงินให้มัน
ตอนนี้เจ็ดทีมแล้วครับเหลือทีมที่แปดนะครับ
คือจั่งซ่า
ไม่เสียดูแท้
แล้วก็ตัวแทนทั้ง เจ็ดทีมมารอเลยครับมารอฟังคำชี้แจงแล้วก็จับสลากนะ
ข้อย
หืม
ครับ
ข้อยสิไปเอาผ้ามาตากจ้าข้าวหนึ่งถือไว้
นะครับสนามสองขอเวลาหอดเทียงเด้อคณะหมอลำนะครับหอดเทียงเขาจะยกสนามให้นะครับให้ท่านได้กลางเวทีนะครับ
ผ้ามาตาก
เอาว่ากันไป
ใส่
เที่ยงมันยังสิให้ขึ้นพื้นที่ให้เฮา
บอกมันนี้ผมจะตั้งเลยขอเสียอันนี้ขออนุญาตตั้งเลย
ตอนนี้มาแล้วคุณโพไทยหาอยู่หากินหลานยายมิตร
ตรงนี้ตรงนี้ผมจะขออนุญาตตั้งเลยเนี่ยเพราะว่ามันสิบ่ทัน
สีทองร่องคำเอสีทองร่องคำบีสอบุญรัตน์เชียงขวัญนะครับเหลืออีกหนึ่งทีม
เวทีผมแปดชั่วโมงตั้งปีนี้
นะครับ
นี่แหละเดินนี่แหละ ครับ แมนแมนผมสิเหลือไปส่วนนั้น บอกบอกบอกกรรมการเท่านั้นเหมือน เต็มสนามหมดแล้วครับฮอดรถแต่ว่า
อ้าวมาครบแปดทีมแล้วครับเรียนเชิญครับ
ทางคุณบ่ทันได้เข้าสิตั้งทางพี่ก่อน
ทั้งแปดทีมนะครับตัวแทนนะครับ
ครับแต่ว่าผมจะตั้งตัวเวทีก่อน บอตัวนี้มันเป็นรถลำโพงผมจะแลนเขาที่หลังดอก ผมก็จะตั้งแต่มองซื้อรถเก๋งนี่ขึ้นไปหัน
สำหรับ
เอาตัวเวทีมันแล้วก่อนนะ
กีฬาเปตองนะครับท่านใดที่ต้องการจะ
ตัวนั้นมันจะเป็นรถลำโพงหรอกครับ
สมัครแข่งขันนะครับให้เวลาอีก
บ่เป็นอย่างแต่ว่าตัวเวทีผมบ่ได้ไปกวนทั้งพุ่นดอก
ยี่สิบนาทีนะครับเราจะปิดรับสมัครนะครับตอนนี้
ลำโพงก็บ่ได้กวนเพราะว่าลำโพงผมผมมันมันมันเป็นรถแลนเขา
เหลืออีกแค่สองทีมเท่านั้นนะครับสำหรับกีฬาเปตองนะครับถ้าใคร
แต่ว่าบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่า
ต้องการสมัครลงเล่นนะครับสำหรับกีฬาเปตองอยู่
ผมลงลงเห็นงานก่อนเลย เอาเดินนี่นั่น ครับ
ทาง ด้าน ศาลานะครับ
ได้มองใส่หำ
ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับ
ได้มองใส่ อันไหน ได้มองแล้วมันวะ ผมจะตั้งเลยเดือนนี้ครับเพราะว่าถามว่า ใส่เวลาแปดชั่วโมง
เชียบได้บ่
ใส่ผมจะคิดสุดเลยครับผมจะเอาเครื่อง
เออชิดเลยให้โมนั่นขึ้นเทิงศาลาเอาซุ่ม
ผมจะเอาเครื่องปั่นไฟไปนี่ครับมันมันนั่น
ศิลปินยังเครื่องเหรอ
ฮอตฮอตกกโพครับหนาเวทีฮอตกกโพผมยางมือแล้ว นั่นละหนาเวทีฮอตกกโพ อันนี้สุดแล้วเด้นี่ แต่ว่าเวทีผมมัน
แต่ว่าบัดนี้นี่สังกะสีผมสิปิดไปหนีเลยนี่
อุ้ยปิดไ่ได้ตัวครับเพราะว่า หมอลำอยู่ในพุ่นเหมือนเลยบ่เนี่ยครับคันปิดก็คือปิดปิดปิดรถมา
บ่ บ่นี่สิปิดฮอดกกนี่ก็ได้ให้รถเฮา
เพราะว่ารถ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 เครื่องลำโพงผมมีนี่ผมมีปิดอยู่แล้วครับท่านบ่ต้องมาทางนี้ก็ได้ทางนี้เดี๋ยวผมกันของผมเอง
บ่ เออบ่อยากให้บ่อยากให้คนมา
ครับ มาทางหลัง
เล็กน้อยวุ่นวายปานใด
บ่เป็นหยังครับทางนี้
แต่ว่าสิบ่ให้ไปเที่ยวของทางทางคุณยก
รักษาอากาศเที่ยวมาคนนอก
แม่น
แตกต่างออกมาแต่ว่าใส่
อยู่นี่เขาจะตั้งเต็นท์
อาจจะบ่ใช่บ่กว้างเนาะ
อยู่นี่อยู่นี่ตั้งเต็นท์หมอลำเตรียมเบิดครับเดี๋ยวพวกนั้นอยู่นี่ครับบ่ได้ปิดมาดอก พอรถสองคันมันเป็นรถชุดเนี่ยนะเขาก็สิลงหัน
ว่าต้องจัดจัดที่มา
ครับว่าเป็นหยังครับกับย่างเล่นน้ำกันนี่แหละ
มันบ่เข้ามากวนดอกที่ทางนี่
บ่บ่บ่มาดอก
แต่หมอลำ
แต่ตัวนี้ก็คือขออนุญาตผมสิลงหันเลยมาหอดคือตั้งเลยเฉพาะเดือนตัวนี้
บ่ได้
บ่บ่บ่ทันได้ใส่ผมบ่ทันได้ใส่
อ่า
ผมบ่ได้ตั้งแต่ในนี่ขึ้น
โอเคโอเค
ครับ เพราะว่าถาบ่ได้ทันถามันสิบ่ได้เปิดงานหรอกมื้อแลง
เอาเลยเอาเลย
ครับ อันนี้เป็นคลิปมัน
หมอลำขึ้นเครื่องเอา
เสียจากหันสนามสองแล้วผมจะเสียรถเข้าถนนเส้นพุ่นเข้าไปเบิด
เครื่องปั่น
เครื่องปั้นของผมมันต้องอยู่หลังเวทีสายมันสายมันจะพอแล้วเป็นตัวดึง ผมใส่ แมนครับเครื่องปั้นก็อยู่ประมาณถังขยะนี่แหละ ที่เขาชิดกับตัวไอ้ เวทีเพราะว่าผมใส่เครื่องปั้นเป็นตัวดึงรถเป็นตัวดึงเวที มันไม่ได้จอดอยู่คือทั้งคือวงอื่นวงอื่นก็จะจอดที่อะไรทั้งผมต้องอยู่อยู่กับหมอง
แบบว่าลำโพงก็คือแบบว่าต้องเป็นรถใส่บ่ได้ยกขึ้นยกลงเอาไว้นะ
ผมใส่เวลาสิบนาทีครับแล้วได้เรียนเลย ลำโพงอ่ะ
ไอ้ รถรถซุ่มคันอยู่ศาลาที่จอดหันอยู่บ่
บอครับอันนี้เขาถ่าลงของกันซื้อ
อ๋อโอเคเพราะว่า ติดสังกะสีออกไปทางหัน
บอผมบ่ได้ใส่ครับแล้วแล้วผมจะรถทุกคันเข้าถนนเส้นนั้นไปยาวไปพุ่นเหมือน อันนี้คือจอดรอแต่รถเวทีเท่านั้น คันนี้เป็นของ
ทดสอบเนาะแปดทีมมาก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวชี้แจงก่อนนะครับ ทั้งหมดมีแปดทีมนะครับก็จะแบ่งเป็นสองสายนะครับสองสายในที่นี้นะครับสาย
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
A และสาย B นะครับ กลุ่ม A แข่งที่สนามนี้นะครับกลุ่ม